เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงสนามรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับสเปอร์ในคืนนี้ที่สนามบินเบา โดยมีเดิมพันครั้งใหญ่ คือตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับผู้ชนะเท่านั้น แม้ฤดูกาลนี้จะเป็นปีที่แย่ที่สุดของทัพปีศาจแดง ในเวทีพรีเมียร์ลีกเขาอยู่อันดับที่ 16 แต่ผลงานในยูโรปาลีกกลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง หลังที่พวกเขาชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบไร้พ่าย และมีโอกาสที่จะปลุกความมั่นใจให้กับทีมได้อีกครั้ง ทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันตัวความหวังของทีม ย้ำว่าเกมนี้มีความหมายมากกว่าการลุ้นแชมป์เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ภายใต้การทำงานของรูเบน อโมริม โดยบรูโน่บอกว่าเราอยากอยู่จุดสูงสุดของทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยยูโรปาลีก FA คัพคาราบาวคัพถ้วยพรีเมียร์ลีกเพราะทุกถ้วยคือเป้าหมายสโมสรแห่งนี้ต้องต่อสู้เพื่อความสำเร็จ และเกมนี้คือโอกาสสำคัญ ที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลในการแถลงข่าวก่อนเกมอโมริมถึงกับหลุดขำเมื่อบรูโน่พูดแทรกตอบคำถามแทนกุนซือเมื่อถูกถามเรื่องแรงกดดันบรูโน่กล่าวว่ารูเบนก็เจอกับความกดดันเหมือนกันนะใครบอกว่าไม่เจอส่วนอโมริมก็พูดติดตลกว่าเขาคงอยากได้งานผมแล้วเขาจะเป็นโค้ชที่เก่งมากถ้าแก้เรื่องทัศนคติได้ก่อนนะจากนั้นอโมริมก็ตอบคำถามแบบจริงจังเรื่องแรงกดดันที่ต้องเผชิญเรามีปัญหาหลายด้านการทำงานที่นี่มันไม่ง่ายเลยผมยืนยันเสมอว่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางและสุดท้ายเราต้องชนะให้ได้ผมไม่รู้ว่าทำไมแฟนบอลถึงยังสนับสนุนแต่ผมพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้พวกเขาและบอร์ดบริหารเห็นเสมอส่วนทางแฮร์รี่แม็กควายที่กลายเป็นฮีโร่ในก่อนหน้านี้เขาทำให้ทีมพลิกนรกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแม็กควายพูดติดตลกว่าผมเคยขึ้นไปเล่นกองหน้าในช่วงท้ายเกมบ่อยๆแต่หวังว่านัดนี้จะไม่ต้องทำอีกนะผมพร้อมช่วยทีมทุกตำแหน่งแต่แน่นอนผมมีความสุขที่สุดเมื่อได้เล่นในบทบาทกองหลังที่นี่คุณอาจเป็นฮีโร่ในวันนี้แล้วกลายเป็นคนผิดในวันพรุ่งนี้ผมไม่สนพาดหัวข่าวหรอกผมแค่โฟกัสผลงานในสนามเท่านั้นพรีเมียร์ลีกเราทำได้ไม่ดีนักแต่ในยูโรปาลีกเราแสดงให้เห็นว่าเราสู้กับใครก็ได้ส่วนทางฝั่งตำนานอย่างริโอเฟอร์ดินานด์และแกรี่เนวิลโดยแกรี่มองว่ามาเตอุสคุนยาดาวยิงบราซิเลียนของวูคือนักเตะที่เข้ากับสไตล์การเล่นของอาโมริมแมนยูไนเต็ดต้องการนักเตะแบบนี้คนที่ทะลุทะลวงได้วิ่งตัดแนวรับได้และช่วยวิงแบ็กได้อย่างไรก็ตามริโอเฟอร์ดินานด์เตือนว่าการเจอกับสเปอร์ไม่ใช่งานง่ายโดยเฉพาะในแง่ของสภาพร่างกายริโอบอกว่าเรายังไม่เคยเจอทีมจากอังกฤษในรายการนี้เลยนั่นคือจุดอ่อนใหญ่ของเราผู้เล่นยูไนเต็ดไม่เร็วไม่แกร่งเท่าทีมพรีเมียร์ลีกทีมอื่นนี่คือความท้าทายสำคัญด้วยสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่ล้มเหลวการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกอาจเป็นทางรอดสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร
อยากกินตีนไก่